ใส่ก่อนท่าแสบนะเฮ็ดอ่ะ <laughs> สุดยอดท่าแสบ <laughs> อู้ โอ้ย เสือมากระแลงทุกคน <laughs> ไหนว่าได้เสียดีนะจะเป็นตะแพงเนี่ย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอเอ Laogirl เด้อมาพบมาพบกับโอเอตอนเช้าๆนะทุกคนวันนี้ วันนี้ก็โอกาสดีเนาะ แล้วเขาแล้วหน้าแล้วโอเอก็สิพาไปหาพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเอาขนมเอาของตอนของฝากไปให้ข้าเจ้าเนาะทุกคนบ่ได้ไปหาข้าเจ้าจะเถือ <laughs> อ่าตั้งแต่มาเนาะจนสิเด็กกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปกับโอเอกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาจะสิถามหาแล้วโอ้ยมาจะสิเหมือนฮะกับสิพอเพราะว่า <laughs> อ่ะไปกันเลยเนาะทุกคน ไปจ้าทุกคน <laughs> บ่ฮู้สิพอเขาจะอยู่บ่เนาะอยากให้เขาจะไปเมื่อไหร่เมื่อหน้าอ่ะนะ เดี๋ยวมาไก่หอดหอดแล้วทุกคนเฮือนหลังคำอิด เพื่อนพญาคำเหลืองงอน <laughs> อยู่บ่ เอาขนมมาตอด ฮะ เอาขนมมาฝาก
ไปล่ะ
ที่ไปเมื่อนานแล้ว
สิไปเสียเด่น
อ่ะให้เลือก เอาขนมมาใหายเจ้า
ขนมเพียง
เลือกเอาอันหนึ่ง
เอาขนมเพียงมันยังสิเสียบาท ฮะ
ฮะ
ขนมเพียงมันยังสิเสีย
เลือกเอาเลยมากไปได้เอาเลย ให้ให้เลือกก่อนหมูได้เอามาให้คนทำอีทได้นี่
อืม
ต่อไปเฮือนหลังที่สองเนาะเฮือนย่าเตอร์ทุกคน จนสิเมื่อฮะก็สิเห็นหนาแล้วสิว่าแล้วเนาะ ไปทางไหนวะแล้วอยู่ บ่ฮู้แล้วอยู่ห้องสีบ่หรืออยู่เฮือนเนาะเดี๋ยวไปหาอยู่เฮือนก่อนทุกคน มีคนอยู่บ่เนาะห้องสี ห้องสีบ่มีคนอยู่สักเอ้ยบ่แม่นเฮือนบ่มีคนอยู่ เดี๋ยวไปหาอยู่ห้องสีเนาะจักกับว่าเราออกว่าหน้าแล้วบ่จ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวถามบ่พอแล้วกะบ่เลยเนาะมื้อแลงสิเอามาให้เราใหม่ ยามให้ยามหน้าเนาะไผก็ไปแต่มื้อหน้า โอ้ยก็หากันแล้วหน้าคือกัน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ยะเตอบ่อยู่สามทุกคน เดี๋ยวมาเฮือนพอวันเนาะ โอ้โหสิอยู่บ่โอ้ยต้องอยู่แหละ สิบ่อยู่จังใด เฮือนใครเนาะสิบ่อยู่แน่ใด <laughs> เดี๋ยว บ่ฮู้ว่าสิอยู่แจใดกันแท้ <laughs> เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาขนมให้เราก่อนนะ เอาขนมยังเนาะ เดี๋ยวมันคือเหมือนใช่เนาะ ฮัลโหล บ่ฮู้ว่าอยู่หมุงได้กันแท้เนาะ ฮัลโหล ไปเฮีย <laughs> มีใครอยู่ข้างในไหม <laughs> ไอ้มอส <laughs> อาขนมมาตอน
เอ
<laughs> กลับมา
อหากับมาใหม่อีกแล้วฮะ
ฮะ
มากับมาบ่
ฮะกลับมาเทียทับอีท
เงินจะได้เพียงที่สองอ่ะนี่
เทียทับอีทโยกไปดิมาตอนนั้นข้าเกี่ยวเข่านะ ไปต่อทุกคนไปเฮือนย่ากองเนาะวันนี้เฮือนย่ากองย่าไว้ <laughs> เจ้าออกท้องหน้าแล้วปะจ๊ะคนนี้ออกท้องหน้าแต่เสาอยู่เนาะ โอเอฮะก็มาแต่ส่งพักให้ได้ทุกคนส่งพักให้แม่ย่า อย่าบอกนะว่าออกท้องนาแล้ว ยังอยู่ยังอยู่เฮือนยังไขอยู่ทุกคน เดี๋ยวไปพ่อกันเลย โอ้โอ้แดดแดด แดดจังเลยนะทุกคน แล้วก็ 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 <laughs> อยู่อยู่ อยู่อยู่ เฮ็ดพี่เหลอ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่ <laughs> อู้ โอ้ย เสือมากระแลงทุกคน <laughs> ไหนว่าได้เสียดีนะเดี๋ยวเป็นตะแพงเนี่ย
เสืออีนาง
<laughs> เป็นตะแพงกันนี่ทุกคน
เสืออีนางแมนผม
อืม มึงดูหาตะแพงเลย <laughs> เอาอันนี้มาให้ขนมมาให้ ขนมมาตอนเอาขนมบ่
ขนมมาแต่เสีย
นี่เรื่องเอากาแฟยังไงกินกาแฟบ่
ขนมมาแต่เสีย
ขนม ซื้อมาให้แล้วเนาะ
โอ้ยมาแต่กรุงเทพเต็มเลยทำสิขนม ยังไงเถอะ
เอาอะ ตอนนั้นบ่ทันละซื้อเด้มันซื้อหลายเนี่ยโพดเด้ก็เลยมาซื้อให้นี่จะก็ได้เอากาแฟบ่แล้วกินกาแฟนี่อยู่บ่
กาแฟเย็น เออจักแหละ
เฮ้ยบ่ฮู้เนาะหรือว่าเอาขนมก็ได้
เอาสิกินกาแฟไปแล้ว
มากินกาแฟเอาให้เลือกได้นี่ให้เลือกสิเอากาแฟที่ขนมนี่ มีแนวให้เลือกเด้ทุกคนบ่ฮู้ว่าเขาจะกินแบบใดเลยจะซื้อมาเพื่อไว้ <laughs> นะ โอ้ยเป็นตะแพงเสือจะแห้งอะไร
ขนมนี่เราเป็นผู้กิน
ให้เรียกอันนึง
เอาเอากาแฟ
ให้เรียกอันนึงเด้ทุกคนโอ้ต้นเทียนอันนี้กินนี่ทุกคน
ที่อูน้ำไม้
เอออู้หน่อไม้เห็นบ่เห็นบ่ทุกคน
อูน้ำไม้สุก
นี่ อู้หน่อไม้ไว้ซุปเนาะ อู้แต่มาโอเอยังบ่ทันได้กินอู้หน่อไม้จักเทื่อเนาะได้กินแต่อันนั้นเด้ ได้กินแต่ซุปเผ็ด
ขอบคุณหลายๆเด้อ
หืม
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อื มแม่อวยพร
ให้ร่ำให้รว
อู้
ย
คนมาหอเทือนสีแล้วเนาะตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ากินข้าวก็เพีย อืมแต่แสบแท้
เอามาจนเยอะ
<laughs> อู้แดด
ได้ก็เกี่ยวกับ
มาหล่อทรงของเออ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวข่าวอีเสีย
คุณท่าน หายไม่แหลกมัน
อู้ไปวิกยาช่วยน้องข่อยก็
อยู่ไหนอยู่
หน้า หน้าเพียง
น้ำเชื่อ
เออ
ไม่กินข้าว
หน้าเสียงกินข้าวเพียงให้คนมาพอตอนกินข้าว
ใครอะไรอ่ะ ตื่นมา
<laughs> เลอ
โอ้ยกินกล่องมาทั้งที่
บ่เป็น
มันเหลือเมื่อแล้วเด้อหลังอ่ะ
<laughs> ย่าง
เดินเดิน
ฮะ จักหน่อย <laughs> พอมาขอตอนมันกินข้าวทุกคนจ้า
มา
เอาขนมมาตอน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 สิเมื่อจังมากินข้าวเพีย
อืมตอนสิเมื่อกันเนาะ
โยบเด็กมาจะคือน้องมือเด็กกันนะ
มัน
ฮะกอะไรเอาข้าว
ว่าเมื่อเนาะยังว่าว่าว่าแม่โอนเมื่อแล้ว
เออ
มันบ่มากายมันกันดอกว่าดินมันเลยค่ำแล้วก็โยก็ได้ว่า
โอ้เกี่ยวเขาแล้วอีแม่อีแม่ให้เกี่ยวเขาอันบ่ทันแล้วเราเมื่อก่อน
กินแล้วนี่ กินแล้วไม่น่ะ
เอาเลยเอาเลยกินข้าวกับเพียฮ่าดีพี่น้องอุ้ยจับเจียวบักกอก
เพชร เออเนี่ยก็น้ำมาฝาก ไว้มีเพียงผากเด้อจันไม่น่าเมื่อมื้อนี้นะ
<laughs> บ่สิเป็นเพียงบ่ทันละเมื่อมื้อนี้เดี๋ยว
อ่าขอบใจแล้วนะ
ว่าสิไปหาอันนี้
อืม
ไปหามิยวันก่อน
อืม เป็นได้ไหนอยู่พออยู่พอกินอยู่ว่าพอได้พออยู่ว่า
นะจ๊ะทุกคน ฮะ เออพอได้อยู่
ไม่เพิ่มมาแล้วลูกก็จะกินนะ
ไปทุกคนมันไปเฮือนลูกแก้วเอ้ยเปิดประตูอยู่เนาะ มาทุกคนวันนี้มาเฮือนลุงแก้ว <laughs> ขายประตูอยู่เขามาเลยได้ <laughs> โอ้โหว่าอยู่ใส่เนาะฝน อยู่บ่ อยู่ไหม มาดูมาตอน <laughs> แต่ไปเสียมัน มันลูกละ อู้ยังใส่เพชรเพิร์ดอยู่ยังว่าหนุบงามแท้ <laughs> ทุกคน ร้านน้อย <laughs> งบงามแห้งลีลานกันเมื่อกี้นะ ฮะแต่ลูกแต่หลานนะทุกคนเลยยังว่างามแต่อู้ยังว่าสุดงามแต่อีหละ อีหละยังว่าสุดงามแต่มาเบิ่งเด้อ <laughs> ไอ้ทุกคน งามงามนะ <laughs> ไปไปหน้าวอ่ะ อืมเบิ่งเบิ่งสุดน่ะไปซื้อหายเนี่ยจะแพงแห้งเลย บ่ได้เฮ็ดมาตอนได้ได้ขนมมาตอนได้วันนี้นะ
ขอบใจละ
ฮะ
ขอบใจละ
โอ้ยขอบใจงามๆนะเมื่อกี้นะเด้นมให้แม่ตะเบิ่งดู ตะนมได้เมื่อกี้นะ
เห็นไหม
เคิน เคินทุกคน มาแต่งเฮิงบ่ได้มาหานะ แต่ว่ายังบ่แล้วเข้า <laughs> ชิมมึงดูแซ่บปะจ๊ะชิมมึงดู แกเด้อ มาสิแกให้ เจ้า โอ้มามื้อนี้ <laughs> มามื้อนี้นั่นถือกันอยู่ทุกคนแต่ละมื้อมาบรรยายข่อย <laughs> วันนี้ถือขนมมาบ่ยากหรอกไอ้มัน ฮะ
โดย
เอ้ยโดยเหล่ามวนแห่งลีลานก่อนเด้อทุกคน <laughs> นะ อ่ามันมันคือเบิดแต่ว่า <laughs> แต่ละมือมาเนี่ยยากเด้อคน
อันนี้
เอา
ฮะ
เดมีอ่ะก็ยาตัวไปเสีย อืมขนมเพลงเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
มันคือจังสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ส่งว่ะเบิ่งสิแกให้กิน
มาใส่ส่งก่อนมันนึง
โอ้โอ้เป็นขนมกันหรือว่ากอดใหญ่บ่แม่นเนาะ
มันคงใหญ่
โอ้ยอันนี้พ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยขนมอันนี้
เอา
<laughs> อ่ะไปวันเอา เอาจับมาอีกละ
ใส่ลงเกียร์ค่ะ
แล้วแล้วหากันแล้วยังวะ ในทุกคนเป็นแบบนี้โอ้เอ๊ะเราคิดว่าเป็นเป็นกอดใหญ่ๆเนาะ ก็สิว่าเลยนะลุงแก้วก็ แต่งแต่มาบ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวด <laughs> ไปมื้อหน้า
ถ้าเราบ่อยู่บ้าน บ้านนี้มาใหม่ อ่ะอ่ะ
อืมกินข้าวเอายัง
หาแต่กินมีแต่คืนเลย
อืม <laughs> มาหาบ่พอซับลุงแก้วพอแตลาน <laughs> ยังบ่มาแต่ไห้แต่หน้านะโอ้ยยามไห้ยามหน้า ส่วนหลายคนก็สิบ่แลออกทุ่งหน้า <laughs> มาแต่ละเทื่อยาน <laughs> มาเดี๋ยวนี้บ่ยาน
ทิพย์อยู่ ไปไม่หาจะบอก
ฮะ
ไปทำไม
สิมึงดูมันแสบอยู่บ่ขนมน่ะ สิมึงดู ฮะ แสบมาถ้าได้กินจ้ะ
แสบเลยเห็นจ้ะ
แสบเลยเฮ็ดได้เลยก่อน <laughs> แสบยังโอ้โอ้มึงเนี่ยทาแสบเพิ่นน่ะมามามาให้พี่น้องมึงเด้อ
ไปเห็นเด้อ
ใส่ก่อนทาแสบนะเฮ็ดอ่ะ <laughs> สุดยอดทาแสบ <laughs> ทากะลี
เอาไปหน่อย
เป็นผู้เด้อบัดนี้
ไปหา
เออน่ะ มามาบัดนี้ได้รถคันใหญ่อะลีเนาะ จนบ่จื้อ โอ้ยอย่าร้อนอย่าร้อนแล้วแบบนี้นะ ฮะ มามามา
มือหนาเด้อมือหมูอามาสินโทรหาเด้อ
โอ้ข่อยเมื่อก่อนแหละ
บ่ได้พิษเดียวมากทีนี้เราพี่เดียวเอาขนมมาละออกว่าแต่หน่อยจนใหญ่มันพิษเดียว
มึงเนี่ย มึงเนี่ยมามื้อมามื้อนี้ได้ว่าลิแต่ข้างแรงแต่มันใหญ่มา
หมอโลก แล้วขนมมาสู่ร้านต้องกิน
เออเอาขนมมาสู่กินมื้อเดียว บ่บ่พิษกันเลย
ว่าโอ้
ปกติแล้วพิษเดียวหายไว้ว่า
แต่ละเทื่อว่าแต่เห็นหนาวมันหายโลด มื้อได้สิมาเอิ้นเด้อ <laughs> ล้างแล้วบ่โลดนั่น ฮะ โอ้ย
มันตกห่ำแล้ว
มาให้ล้างซอยได้เด้อได้เฮิมมาได้
อันนี้
ได้เฮิมมาได้ อ่า เฮงเฮงเด้อ
โอ้ยว่าแต่เอามาน่ะรถลั่นน่ะออกออกเละเลย
ทำมาป้าเฮงอันนี้ในทุกคนเพิ่นได้รถใหม่
เครื่องเวียเครื่องลา
ไปแล้ว <laughs> ไปค่ะไปค่ะเดียวเนาะได้รถใหม่แล้วกลับมาเขาจะได้รถใหม่ <laughs> ได้กันแล้วของยายแล้วโอเอไปแต่ยังบ่ได้หยัง
อืมแม่
<laughs> แต่ได้ขนมตรงหน่อยๆมาตอนเนาะ <laughs> โอ้ยทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้มาหาเขาเจ้ามากอ่ะบ่ค่อยพอดอกเนาะไปว่าเป็นย่ำหาย่ำหน้าเนาะทุกคนก็
เอากิน หนูเขาก็
มาแบบเออพาพี่น้องมา <laughs> เบิ่งอันนี้เนาะ เอาขนมมาตอน เล็กน้อยเนาะบางคนก็บ่อยู่เดี๋ยวมื้อแลงพุ่นแหละโอเอกะสิไปเอาให้เขาเจ้าใหม่เนาะตอนแรก <laughs> เนาะสำหรับคลิปนี้โอเอกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคันจังใดกะฝากน้องโอเอ Laogirl ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคนในเด้ออย่าพาอารมณ์พาลืมกันเด้อจ้า <laughs> เนาะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจโอเอเนาะสั่นก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย